บ้านรวยอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ผมเนี่ยเลือกแล้วก็ จัดฮวงจุ้ยไว้ให้ด้วยนะครับ ทั้งหมด สิบ หลังนะครับ ถือว่าเป็น สิบ หลังที่มีความพิเศษตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ใครซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ เพราะอาจารย์ช้างเนี่ยเป็นคนเลือกแล้วก็ จัดไว้ให้เองเลย ครับสำหรับบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งห้าเก้า นะครับ จริงๆเนี่ยใครที่เป็นสายตัวเลขนะครับ ต้องบอกว่า หนึ่งห้าเก้า เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดเลขมงคลนะครับ ในเรื่องของหลักเลขศาสตร์เลยนะครับ ถือว่าเป็นเลขที่ให้ความเป็นมงคลในทุกๆเรื่องนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ โชคลาภ ความสำเร็จ ความก้าวหน้านะครับ ต้องบอกว่าแค่เห็นเลขที่บ้านนะครับ สำหรับใครที่ชอบเรื่องตัวเลขเนี่ยตัดสินใจได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นเลขที่ดีมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ในเชิงของชัยภูมิทิศทางนั้นนะครับ บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งห้าเก้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่หันหน้านะครับ ไปทางทิศเหนือนะครับ ไปในทางทิศทางที่ดีตามหลักของฮวงจุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมชอบบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งห้าเก้า นะครับ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่มีฮวงจุ้ยที่พิเศษมากๆนะครับ ถึงเลือกมาเป็นหนึ่งในสิบหลังนะครับ ที่เลือกครั้งนี้นะครับ เพราะว่าอันดับแรกเราเนี่ยถ้าเกิดเราเคยได้ยินเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ การมีลานโล่งด้านหน้าบ้านนะครับ อันนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านหน้าบ้านเนี่ยหมายถึงเรื่องของโชคนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ เรียกง่ายว่าเป็นเรื่องของตำแหน่งโชคลาภนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังนี้นะครับเป็นหลังที่มีพื้นที่โล่งหน้าบ้านเนี่ยเยอะกว่าหลังอื่นๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นคล้ายๆพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ถ้าเกิดเรานั่งจากในบ้านแล้วมองออกไปเนี่ย เรียกว่าแทบจะไม่มีอะไรมาบังเราเลยนะครับ ก็ทำให้เกิดโชคลาภแบบทวีคูณนะครับ ดังนั้นใครที่ชอบอะไรที่แบบเน้นเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับ ต้อง มีที่โล่งหน้าบ้านเนี่ยเยอะๆ หรือว่าพยายามจัดหน้าบ้านเราเนี่ยนะครับ ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย ก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ เพราะว่าการอยู่ในทาวน์โฮมนะครับ เรื่องของแสงสว่างเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะครับ หลังนี้นะครับเป็นหลังที่เราจะมีนะครับแสงสว่างที่เพิ่มมากขึ้นกว่าหลังอื่นนะครับ โดยการมีช่องหน้าต่างนะครับ อยู่ในบริเวณห้องนั่งเล่นของเรานะครับ เพื่อให้แสงเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นแสงที่มาจากทางทิศตะวันออกของตัวบ้านนะครับ แสงอันนี้นะครับจะมีประโยชน์หลายอย่างในทางฮวงจุ้ยนะครับ ก็คือทำให้สมดุลของหยินหยางภายในบ้านเนี่ยดีขึ้นนะครับ และแสงนี้เนี่ยนะครับจะช่วยเพิ่มพลังของฮวงจุ้ยนะครับ ในห้องนั่งเล่นของเรานะครับ ก็คือทำให้เกิดความสามัคคีความรักใคร่กลมเกลียวกันของคนในครอบครัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทำให้พื้นที่บริเวณทั้งครัว แล้วก็บริเวณโต๊ะกินข้าวเราเนี่ยสว่างขึ้นด้วยนะครับ ความหมายในเชิงของฮวงจุ้ยก็คือว่าเหมือนกับมีโชคลาภเงินทองนะครับ มีความมีกินมีใช้นะครับ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแบบทวีคูณเลยทีเดียวนะครับ และแน่นอนนะครับ หลังนี้นะครับเป็นหลังที่อยู่ติดสวนนะครับ ต้องบอกว่าถ้าเราเลือกทาวน์โฮมแล้วยิ่งอยู่ติดสวนแบบนี้ได้นะครับ แล้วเรามองเห็นสวนได้ด้วย และที่สำคัญนะครับ เป็นสวนที่ถูกจัดตามหลักฮวงจุ้ยด้วยนะครับ ก็คือว่าเราเลือกไม้มงคลนะครับที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับมาปลูกไว้นะครับในบริเวณสวนของเรานะครับ และ พิเศษที่สุดเลยนะครับ ก็คือว่าใครที่อยากมีโชคลาภอยากเสริมพลังของฮวงจุ้ยนะครับ หลังนี้เนี่ยเรามีการจัดนะครับน้ำพุที่ช่วยเสริมฮวงจุ้ยนะครับ ไว้ในมุมบริเวณสวนนะครับ ตามตำแหน่งนะครับที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยด้วยนะครับ เรียกว่าเข้ามาอยู่หลังนี้เนี่ยไม่ต้องจัดฮวงจุ้ยอะไรอีกเลยนะครับ ถือกระเป๋าเข้ามานะครับ มีทั้งฮวงจุ้ยและก็บรรยากาศที่ดีสำหรับตัวบ้านด้วยครับ